หลังจากที่มาพักกับลุงนั้นก็ได้สี่ห้าวันนะครับตอนนี้ก็คือเราจะเดินทางกลับไปยังอุดรแล้วก็ข้ามไปยังเวียงจันทน์ครับ ยังไงก็ติดตามการเดินทางต่อไปนะครับทุกคนไปกันเลย ลุงไปส่งเนาะพี่น้องให้ลุงไปส่งแป๊บเดียว ส่งติดตามรถ ไป ออกจากบ้านลุงไปยังที่ สามแยกก็ สองร้อยเมตรเองครับทุกคนแล้วก็นั่งรอรถเนาะเพราะมันสะดวกสบาย บ่จำเป็นต้องไปถึงที่บขสหรือว่าคิวรถนั่นเองพี่น้อง ไปรอแค่ ริมถนนเดี๋ยวรถก็มารับเองนะครับ ที่นี่ก็คือ กาดแม่มาลัยนั่นเองพี่น้องติดกับสามแยกเลยครับต้องข้ามไปอีกฟากซ้ายมือนะครับ ไป ลาแล้ว ลาแล้วบ้านแม่มาลัย <laughs> รถมาแล้วเตรียมจะออกอันนี้แหละรถที่จะไปในเมืองครับ จะกลับแล้วเนอะลุง <laughs> ขอบคุณขอบคุณครับที่ ให้ที่พักนะครับแล้วก็ไว้โอกาสหน้าจะมาใหม่ครับ ลาลุงตรงนั้นแล้วก็บ๊อบก็ขึ้นรถต่อไปยัง กาดหลวงเชียงใหม่ครับพี่น้องมีพบก็ต้องมีจากเป็นธรรมดานะครับโอกาสหน้าก็จะปิกมาแฮมครับ ตอนนี้ก็คือมาถึงในเมืองเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนแล้วก็บ๊อบก็จะลงที่กาดหลวงเชียงใหม่ครับแล้วก็ไปแอวกาดหลวงชมบรรยากาศก่อนจะกลับไปยังอุดรเพราะว่ารถออกห้าโมงแลงครับ กาดหลวงเชียงใหม่ครับ ข้างล่างรถเยอะมาก เข้าไปดูด้านใน โอ้โห ลองกล่อง มีสารพัดอย่างแล้วพี่น้อง ที่ กาดหลวงเชียงใหม่ครับครั้งแรกนะไปคนเดียวเลย โอ้อาหารการกินมีเพียบ เข้าไปในกาดเชียงใหม่ก็แบบอยากถามราคาสินค้าแบบเท่าไรเท่าไรอย่างเงี้ยแบบ ไม่กล้าถาม กลัวแม่ค้าพ่อค้าจะแบบรับตาสั่งครับ <laughs> ก็เลยแค่ได้เดินดูเฉยๆครับทุกคนก็แบบ อันไหนก็อยากได้อะแต่ว่า เพราะว่าทางยังยาวไกลเนาะก็ต้องประหยัดเงินไว้ เอาในสิ่งที่จำเป็นนะครับก็แค่อยากดูอยากสัมผัสวิถีชีวิตของคนเชียงใหม่ครับ บอกห้างทอง ทุก ไปพี่น้องไปเลาะ เสื้อผ้ามีนักขนาด เมื่อกี้พาพี่น้องทุกท่านเที่ยวชมตลาดอยู่ข้างล่างนะครับ แต่ตอนนี้จะพาทุกคนขึ้นชั้นบนนะครับ มันมีบันไดขึ้นนะครับ แล้วก็มีสะพานเชื่อมต่อ มันมีตลาดสองฟากทางนะครับ โอ้โห ดูชั้นล่างดิ มีร่มแบบกลางเลยพ่อค้าแม่ค้าก็จะขายที่นี่แบบแน่นกันเลยครับ มันจะเป็นใจกลางของเมืองเชียงใหม่ครับ พี่น้อง ก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน แล้วก็แบบเที่ยวคนเดียวครับ <laughs> ก็ได้ประสบการณ์อย่างหนึ่ง แล้วก็แบบอีกอย่างหนึ่งก็คือ ยังไม่กล้าทาบทามพ่อค้าแม่ค้าสักเท่าไหร่นะครับ ก็แค่แบบได้ถ่ายคลิปนิดหนึ่งอะครับทุกคน <laughs> เก็บภาพบรรยากาศเพื่อเป็นความทรงจำที่ดีว่าวันหนึ่งเคยมาที่นี่ครับ มาเห็นผู้คนมาจับจ่ายใส่ซอยที่นี่แบบเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยแล้วก็คนต่างประเทศนะครับ กาดหลวงเชียงใหม่ครับ อยู่ในในในเวียงนะครับ ในเวียงหรือว่าในเมืองนะครับ ชั้นบนก็จะมีเสื้อผ้ามีอะไรทำไมแบบหลากหลายชนิดให้ลูกค้าได้เลือกใส่เลือกซื้อนั่นเองพี่น้อง แล้วก็มีราคาติดพร้อมนะครับ ขอบ่ได้ครับ มันต้องราคาตามนี้ครับทุกคนเนาะ มันมาตรฐานของมันแล้ว อันไหนก็แบบโอ้โหดูดีหมดครับ เข้าไปดูด้านนี้ครับโอ้งามอยู่ครับ พี่น้องดูด้านในนะมีอะไรบ้าง ว้าวอันนี้ตลาดด้านด้านล่างนะครับ มีของกินสารพัดอย่างเพียบเลย ร้านนี้ส่วนมากก็จะเป็นผ้าซิ่นแล้วก็เสื้อผ้านะครับ โอ้โห งามๆทั้งนั้นนะครับ อยากได้ตอนแม่แต่ว่าเงินบ่พอครับ ต้องประหยัดไว้ครับทุกคน ถ้าสินค้าฝั่งไทยก็จะแบบอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าเอามาขายฝั่งลาวก็จะแบบบวกเพิ่มอีกสองเท่านะครับ เพราะว่าเสียภาษีนั่นเองพี่น้อง
เอาร้อยเอาร้อยห้าสิบก็แล้วกันไปขายร้อยแปดสิบ
เข้าไปตลาดทั้งทีก็ต้องอยากมีสักอย่างติดไม้ติดมือกลับบ้านครับทุกคน <laughs> เพื่อเป็นที่ระลึกว่ามาแอลกาดเชียงใหม่แล้วก็ได้เสื้อผ้าผืนนี้ครับ ตัวละร้อยแปดสิบแต่ว่าคอแม่ค้าเพิ่นลดให้ร้อยห้าสิบเองครับ ก็โอเคอยู่ครับ ราคา
ขาวกับดำ
ร้อยแปดสิบหรอ
อืมเป็นสั้นร้อยห้าสิบ
ป้ารุดบ่ได้กะ
ฮะ
รุดบ่ได้กะ
อันนี้อันนี้ร้อยห้าสิบนี่พิเศษละเจ้าขายร้อยเก้าเก้ากันที่ร้อยห้าสิบ
ครับ มันมีสไตล์เดียวกันเนาะงามอยู่ครับ <laughs> อืมเอาตัวไหนดีอ่ะ
ตัวแขนสั้นก็ได้
เอานี่ครับ
ขอบคุณ กางเกงเอาไหมคะ
บอครับ
เอากางเกงเอาไหม
เอาตัวเดียวพอครับ ซื้อเสื้อไปแล้ว
ตัวเดียวเนาะ
ครับ แอลข้างล่างนะครับ เมื่อกี้อยู่ข้างบนครับ เห็นปลาหมึกก็นึกอยากได้ ขอซื้อเอาถุงหนึ่งซะเลย ร้อยห้าสิบปลาทะเลนะ ลดบ่ได้ครับป้า
นะ
ลดบ่ได้ครับป้า
เอารอบไปได้แล้วค่ะ
บ่ได้แล้วอ๋อแค่เอาหนึ่งครับ
เป็นซี
โอ้โห ทุกคน ด้านล่างนี่จะเต็มไปด้วยผักผลไม้ อาหารพื้นบ้าน มีครบเครื่องนะครับ พี่น้องอยากจะซื้อนะ เพราะว่าราคามันถูกดีอ่ะ สี่สิบห้าสิบบาทเองครับ แต่ก็ต้องห้ามใจตัวเองไว้กลัวเงินจะหมดก่อนครับ ไปเดินกลับพี่น้อง กลับแล้ว เดี๋ยวกลัวจะบ่ทันรถเนาะ รถจะออกจาก เชียงใหม่ไปยังอุดรก็ห้าโมงแลงครับ อันปิกแล้ว เอาพี่น้อง อืม หิวน้ำละ ไปเดินข้างบนแล้วก็แบบหิวน้ำ ขวดเท่าไหร่ครับ
สิบบาทเจ้า
สิบบาท
ขอบคุณค่ะ
อ๋อโอเคครับ อืม
เอาถุงไหมคะ
เบาก็ได้ครับ ก็คือรถกำลังออกจากกาดหลวงครับ ไปสู่บขสครับทุกคน จากกาดหลวงไปบขสก็สามสิบบาทครับ ไปกันเลย ตอนนี้ก็คือบ๊อบออกจากกาดหลวงแล้วนะครับ พี่น้อง ขี่รถมุ่งหน้าไปสู่บขสเชียงใหม่เนาะ ไปกันเลยครับ โอกาสหน้าจะมาแฮม มาแล้วเด้อเชียงใหม่ กลับไปบ้านครับ อันนี้คือคลองคูเมืองนั่นเองพี่น้อง มีสะพานขามนะครับ สวยงามมากๆครับทุกคน ใครมีโอกาสก็มาแอวได้ครับ เสียที่บ่ได้แอวตอนกลางคืนมันจะงามกว่านี้ครับทุกคน แต่ว่าไปแค่กลางวันครับ กลางคืนไม่ได้ไปครับ รถแล้วแล้วก็ตามหาบขสครับทุกคน ก็คือรถเขาจอดด้านนอกเนาะ เดินข้ามถนนมาเองครับ ในที่สุดก็มาถึงแล้วนะครับ บขส อยู่ด้านในครับ ตอนนี้ก็คือบ๊อบมาถึงด้านในของบขสแล้วนะครับ โอ้ว้าว ตึกสูงสง่าตระการตาตั้งอยู่ใจกลาง เมืองเชียงใหม่นั่นเองพี่น้อง อันนั้นก็คือรถแดงรถประจำจังหวัดเชียงใหม่เนาะ รถโดยสารครับ ใครมาที่นี่ก็ต้องใช้บริการนะครับ บ๊อบก็ใช้บริการเหมือนกันครับทุกคน ที่นี่เขาว่าบ่แม่นครับพี่น้องต้องข้ามไปอีกฟากหนึ่งทางพุ่นครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันครับ
ที่ชื่อที่จะไปอ่ะ เพชรประเสริฐเนาะ มันมีสองที่เนาะอันนี้ก็ ฟังอีกฝากฟังอันนั้นอีกฝากฟังเอาพุ่นฟังพุ่นไปเบิ่งฟังพุ่นนะพี่น้อง ก็ฟังพุ่นครับ มันมีสองสองที่แต่ว่าตรงกันข้ามกันเนาะ โอ้ย อยู่ฝากนั้นพี่น้อง บขสนี้ เป็นบขสนี้ครับพี่น้อง
ฝั่งที่ชี้ไปตรงนั้นก็คือบขสที่บอบมาที่เรียกเมื่อกี้เขาว่าบ่แม่นแล้วก็ข้ามถนนมาฝั่งนี้ครับ ไปทุกคนเข้าไปด้านในกันเลยครับก็คือตัวรถจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจองผ่านออนไลน์คือตอนนี้เอา ตัวไป ยื่นให้กับพนักงานที่เคาน์เตอร์ครับ
แจ้งตัวที่นี่นะทุกคนอุดรธานี แล้วก็แจ้งตัวแล้วก็ซื้อแล้วเนาะซื้อผ่านออนไลน์ มาแจ้งที่นี่แล้วก็ขึ้นรถได้ครับ ออกขึ้นรถพี่น้องหารถก่อน เชียงใหม่ เชียงราย มันอยู่ทางไหนวะเนี่ย
บขสเชียงใหม่ไปนั่งรอรถทางนู่นครับทุกคน รถยังบ่ออกเดี๋ยวรถออกก็จะไปครับ
ครบครันใครอยากได้อันใดก็แบบช็อปได้ครับ นั่งรถตรงนี้ครับ
มาคนเดียวแต่ว่ามีกระเป๋าซองใบครับมาช่วยบอบด้วยนะครับ ยอดเหรียญนะทุกคน สามบาทขาเข้าห้องน้ำ
สาม
ได้เชย ตอนนี้ก็คือยังไม่ถึงเวลาที่รถจะออกนะครับแค่บ่ายสามโมงเองพี่น้องต้องรอยังอีกสองชั่วโมงครับ พาพี่น้องทุกท่าน ชมภาพบรรยากาศ รอบๆบริเวณบขสเชียงใหม่ก่อนครับโอ้โหตึกราบ้านช่องแบบเจริญหูเจริญตานะครับเศรษฐกิจดีมากๆการท่องเที่ยวก็ดีมากๆครับ รถคันนี้แหละที่เราจะออกไปยังอุดรนั่นเองพี่น้อง
เพชรประเสริฐช่วงเชียงใหม่บึงกาฬ นครพนมสกลนครอุดรธานีเชียงใหม่เลย ก็ ไปผ่านหลายจังหวัด อุตรดิตถ์พิษณุโลก ขี่รถอันนี้กลับบ้าน บ่ได้กลับบ้านเธอได้ดิ <laughs> กลับไปฮอดอุดรนะจังต่อไปยังลาวยัง เวียงจันทน์ครับ ไปขึ้นไปดูชั้นบนกันครับพี่น้อง รถเมล์คันนี้แบบสะอาดสะอ้านดีมากครับผมการบริการยอดเยี่ยมครับฝาก มีสองที่นั่งนะครับแล้วก็ฝากเบอร์หนึ่งสองที่นั่งฝากเบอร์หนึ่งสองที่นั่งนะครับ ก็บรรจุคนได้เยอะนะครับแต่วันนี้ ผู้โดยสารมาน้อยครับ ดูที่นั่งด้านหลังก่อนเนาะพี่น้อง มันมีเข็มขัด แต่ละที่นั่งนะครับเพื่อความปลอดภัยเอาละพี่น้องตอนนี้ก็คือ ถึงห้าโมงศูนย์ศูนย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรถก็จะออกจากเชียงใหม่ไปยังอุดรนั่นเองพี่น้อง ที่นั่งแบบโอ้โหสุดยอดนุ่มดีครับ เบาะนิ่มดีครับ เวลาเดินทางไกลมันจะปวดแข้งปวดขา <laughs> ทนไหวเนาะพี่น้อง เริ่มออกพี่น้อง จวดกันเลย ไปเด้อ อ่าลาแล้วเด้อเชียงใหม่กลับไปยัง ประเทศลาวนั่นเองพี่น้อง ลาก่อนเนอโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่เชียงใหม่ที่ฝังใจนะครับ มาบ่อยๆก็แบบติดใจอ่ะเชียงใหม่แบบว่าโอ้โหเป็นเมืองที่สวยงามมากๆนะครับด้านธรรมชาติการท่องเที่ยวอะไรทำไมเนี่ย โคตรดีอ่ะ ขี่รถไปทางไกลฝั่งไทยก็จะมีขนมมีน้ำดื่มขวดหนึ่งแจกให้ผู้โดยสารนั่นเองพี่น้องเป็นการบริการที่ดียอดเยี่ยมแล้วก็สามารถดึงดูดลูกค้านั่นเองพี่น้อง แล้วก็ ที่ขาดบ่ได้ก็คือผ้าห่มนั่นเองพี่น้องสะอาดสะอ้านหอมนุ่มดีใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะ จะมีเยอะแยะใครมาก็แบบแจกให้แต่ละคนนะครับ รถกำลังเคลื่อนไปช้าๆ เหมือนจะบอกว่าวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับที่เชียงใหม่นะครับต้องไปต่อข้างหน้านะครับไม่ว่าชีวิตคนเราก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ย้ำอยู่ที่เดิมนะครับ ก็ต้อง เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับ ว้าว ตอนนี้มาถึงบขสลำปางนั่นเองพี่น้อง ลำปางเป็นจังหวัดหนึ่งที่แบบเจริญทางด้านเศรษฐกิจเหมือนกันนะครับ การท่องเที่ยวแต่ว่าเสียดายไม่เคยเข้าไปท่องเที่ยว ไม่เคย เห็นด้านในของจังหวัดลำปางนะครับก็แค่มาที่บขสแล้วก็ผ่านไปผ่านมาประมาณนี้ครับ และแล้วก็มาถึงบขสอุดรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนก็คือสี่โมงห้าสิบเจ็ดนั่นเองพี่น้องใกล้จะเช้าแล้วนะครับ บ๊อบจะนั่งรอที่บขสนะจนกว่าจะเที่ยงกินข้าวเที่ยงแล้วก็ข้ามไปฝั่งลาวครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชม จงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมสำหรับทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตาม ทุกๆคอมเมนต์จากพี่น้องไทยลาวและพี่น้องในต่างประเทศนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม ขอบใจหลายๆสบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย